ในฐานะแขกพิเศษ
ผู้
เพื่อหารือร่วมกันถึงแนวทางการขับเคลื่อนการค้าและการลงทุนที่ยั่งยืนระหว่างเอูเปกกับคู่ค้านอกภูมิภาคและแนวทางการรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจ
รู้จักคำ นำ เรื่อง ล ก แย่ง โก ด
เพื่อให้การหารือของผู้นำสะท้อนมุมมองที่หลากหลายและครอบคลุม
ประ ตู ฟุต บอล ต
และในโอกาสที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประชุม็ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ยี่สิบเก้า
ลิ่ง ก คำ
ซึ่งมีเอกสารผลลัพธ์ที่สำคัญคือเป้าหมายกรุง้เทพว่าด้วยเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวหรือบี
เตะ รู ละ ลิ ว่า ขึ้น
ซี จี เพื่อสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สมดุลและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในระยะยาว
คน ควร นั้น ผ่าน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้นำเอเปกคู่สมรสและแขกพิเศษเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมและเข้าร่วมการประชุมที่ประเทศไทยครั้งนี้
เดิม ริม จะ บอก พูด สัตว์ ใหญ่ หรือ มุม
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี
หอนมเป็นหมอหมอเอือเหมือ
พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศการประกวดควายสวยงาม อุดรธานีวิถีคนวิถีควาย มรดกไทยมรดกโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สะกดได้บ่
วันนี้เวลา
หอนมเป็นหมอหมอเอือเหมือเหมือนอ
เก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีส
เหมือน
เออจำไว้ดีๆลูก
ว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
เหมือนหยุด
เสด็จไปยังพื้นที่สาธารณประโยชน์ห้วยโป่งบัวหรือโคกหนองโกสาธารณะอำเภอทุ่งฝนจังหวัด
เพราะ
อ่ะเช็คผ้า
ปรับ
อุดรธานี ในการพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศการประกวดควายสวยงาม
กลาง
อุดรธานีวิถีคนวิถีควาย มรดกไทยมรดกโลกประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พาย เอะอะ เบาเบา
ซึ่งจังหวัดอุดรธานีร่วมกับหน่วยงานในจังหวัด
ทะแนะ
กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงควายและสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจัดขึ้น
ไปนอนแบบโถ
ตอนบ่าย
เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ
ส นาม
ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีไทย
สักครู่
การผลิตสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน
ชอบ ใจ
เก่งมากครับเอายก
เชื่อมโยงการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่นอีสาน
มือไหว้ เออ
ผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์และพัฒนาควาย
อันนี้มันดัง หน่อยว่าของ
Hello hello hello
ถ้าบอกห้าจะอมกวดนมไปวางเลย
เนี่ยคือเอียง
ดึงเลย
เด้อ เธอได้ไปขี่เรือซันเด้อ บ่เด็ดเขาไปขี่ซันเด้อ
เอาบาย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 แม่ปุ้ยบายบายแม่ปุ้ย
แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน
อ้าว เอาเอาให้น้องร้อง
เฮ้ยอันนี้ อย่ามาส่งแบบ
อ่ะร้อง
อย่าเบิ่งส่งแบบ
อ่าอ่า
กลับบ้านทางมาพูดเดินดูบอกว่าไปพูดมาตรง โอ้ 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 ไม่ได้กันถูกกลับบ้านทางมาพูดเดินดูเอาก็ฟังก็ใช้คนไป อาส่งแบดอาส่งแบด
อ่ะเอาส่งอย่างเบสให้น้อง
ให้ไหม
อ่ะ เอายัง อ่ะโอเคนะครับสวัสดี
น้องนี่ก็เป็น
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมา ปอก ปอกข้าวหลามนะครับ หรือเขาเรียกว่าแกะข้าวหลาม อันนี้เขาเรียกข้าวหลามนะครับ ข้าวจะอยู่ข้างใน วิธีแกะเราก็แกะอย่างนี้เลย นะ
นี่หนังกระติก
ก็แกะข้าวหลามแล้ว
พ่อทำลงคลิป
ใช่นี่นะเราก็แกะข้าวหลามนะครับ
หนังกระต
อืมข้างในก็จะมีถั่วด้วย
ิกที่พี่ทำ คลิปทำเองด้วยไม่ได้ให้คนอื่นทำให้
เราก็เอาอันนี้ออก อันนี้ก็จะเป็นใบตอง ยัดไว้ไม่ให้ข้าวออก ข้าวหลามเขาก็จะนิยมกินในช่วงฤดูหนาวนะครับ ผิงไฟแล้วก็ ผิงไฟแล้วก็เรียกอะไร
กินหนังกระติก
เขาเรียกย่างเหรอ
สี
พี่ปัน
อุ้ย หนังกระติกตก
ยาก
เขาเรียกเผาเผาข้าวหลามไม่ใช่ย่าง
โอเค
เนี่ย
หืม อืมอืมอืม
สวยอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
อยากสวยอยาก
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้อยากได้อยากได้อยากได้
ไม่ใช่เนี่ยข้าวหลามสวยมากเลยเนี่ยพอเราแก่แล้วเนี่ยมันจะมี
ไม่อยาก ของ
เขาเรียกอะไรไม่รู้ขาวๆ
แต่ปันอยากได้เออปันอยากได้บ้านหลังแรกแล้วมันสวย
พ่อพี่ เตอร์ฟองไม่ได้
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อไป renovate ให้ไงบ้านบ้านเล็ก
อะไรอะไรนะ
renovate
แล้วยัง
นึกว่าอะไรรีโลเลย พี่ปานี่ก็
แล้ว
renovate
สวยเนี่ยเห็นไหมสวยปะ
เตอร์ฟองหมาไม่เห็นจะเป็นไรเลย
renovate บ้านหลังเล็กนั้นน่ะเดี๋ยวจะปลูกต้นไม้ให้เต็มเลย
เนี่ย
สวยนะ
เนี่ยไม่เห็นจะเป็นไรเลย
พี่ปานะนี่ก็สวยนะ
อืมพอเราแกะได้แบบนี้
มันว่าอันแรกสวย
อ่าพอเราแกะได้แบบนี้เราก็หักอย่างนี้เลย
เหรอ เองคือหัก
อ้าว นี่หักเลยเอาให้ให้คนรอกินก็คือแม่ปุ้ยนั่นเองแม่ปุ้ยเขาก็รอกินอยู่ฝั่งนู้น
แล้วก็กินไม่หมดอ่ะพี่ปานคนละครึ่ง ให้น้องๆด้วย
น้องแคงเตอร์เอาไหมครับ น้องแคงเตอร์
ชิค
เอาพี่ปานเอาให้น้องแคงเตอร์หน่อย
แข่งเตอร์
น้องแคงเตอร์เอาเร็ว
สามสอง
กิน
เห็นไหม
สวัสดีครับผมจะมาเล่นของเล่นหนังกะทิไปชมดูได้เลยครับ นี่ครับ
<laughs> โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ หนังกระติกทำมาจากอะไรครับ
หนังยางกับของเล่นอันนี้ครับ
ครับ
ยิงได้ด้วยครับ
ยิงได้ด้วยระวังมันดีดเข้าตานะครับ
ครับ
<laughs>
ยังยัง
เอา bye bye ปิดคลิปเร็ว
บ๊ายบายครับขอชมกันแค่นี้นะครับขอบพระคุณค่ะ
เอาขอบคุณครับสิ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย
เอาดูดิ
นายปันโท
ทิวผาอะไรนะ
มาดิ เอาว่าว่าเผ็ด ว่าเผ็ดจริง ไม่ดูกินเลย เอากินเลย อืมอืมอืมได้โอ้ย ช่วยเป็นคนสั่งให้เรา
ไข่เจียว
สั่งทำไม
เอาก็กินไข่เจียวอ่ะ
ไม่มีใครกินเด็กๆไม่กิน
นี่ไข่ดาวอยู่แล้ว
กิน ไข่เจียวกินกับผัก
โอ้ขนมเส้นแช่แข็งห้ามไหม
ไม่เผ็ดมาม่าเนี่ย
มาม่ามาม่ามันก็เป็นเส้นหยักสิเธอ ชิมไหมเมื่อวานเธอกินขนมจีนใช่ไหม
นะ ปลาไข่เจียว
เอาที่พ่อ
ชิชิยัง พี่ปัด
อะไร
โคเปอร์อยู่ไหน
อืมแม่ปุ๋ยลักกินแล้ว
หนังอ่ะ
เพราะว่า
อะไร ฮะ เขาไปก่อนแต่ถ้าบอกว่า
ถ้าแค่นาทีเดียวนะ
ถ้าอยู่เห็นเรื่องไปก่อน
เร็ว
ไม่เอา
ไกลแล้วไกลแล้วทีเดียวแหละ
กลับบ้าน
ไปเช็คบิลเลย
จ่ายแล้วค่ะ
เอา
เร็ว
ครับ
ใกล้จะฮอดแล้วเด้อ
ครับพรุ่งนี้เหรอครับนี่ยี่สิบเร็ว
เออวันที่ยี่สิบก็เอาให้ เออเดี๋ยววันที่ยี่สิบก็เอาให้เด้อถือไว้วันที่ยี่สิบใช่ไหม
พรุ่งนี้เหรอ ครับ
Happy birthday เด้อ
ปันบอกเลยปันกับคุณบอกเลยที่บอกเลขคนละตัว
พรุ่งนี้เหรอครับ
ฮะ
พรุ่งนี้เหรอ
วันที่ยี่สิบมันนี้วันที่เท่าไหร่
เอาไฟไม่น้ำน้ำปัน
ไปเอาเนื้อมาเอาปานปานอ่อนจานมาใส่ด้วย
เอาจานมา